รื่องของการหลีกเลี่ยงภาษีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่าตรวจแค่คุณธนาธรนะอันนี้พูด
อืม อืม
ตรวจให้หมดเลย
ตรวจมันให้หมดฮะแล้วคุณจะรู้ฮะ
อืม
ครับ
ว่ามันมีใครบ้างในประเทศนี้มีรายชื่ออยู่ในบรรดาเกาะสวรรค์ภาษีพวกนี้เต็มไปหมด
ครับ
ครับ
อืม
คุณศรีสุวรรณไหนๆจะขยันแล้วตรวจสอบให้หมดมันจะได้แก้ไขปัญหาในเชิงระบบได้
อืม ครับครับ
ครับ
คุณศรีไล่จับแค่คนบางคนตรวจสอบแค่คนบางคนอยู่นั่นแหละ
ครับ
อืม
มันจะยิ่งทำให้พี่ศรีเนี่ยนะฮะถูกข้อครหามากขึ้น
ครับ
ไหนๆจะทำทั้งทีฮะและพี่ศรีอยากได้ข้อมูลบอกนะฮะอ่านภาษาอังกฤษ
ครับ
ครับ
ไม่ได้เดี๋ยวแปลให้นะครับมันมีบรรดาพวก leak paper ออกมาเต็มไปหมดพร้อมฐาน
พร้อมพร้อม
ครับ
ข้อมูล
ครับ
บริษัทใครบ้างมีทหาร
ครับ
ฮะ
ตำรวจผู้หลักผู้ใหญ่ elite ในบ้านเมืองนี้
ครับ
ชื่อเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมยกให้หมดเลยแต่คุณศรีสุวรรณตรวจสอบให้หมด
อ่านะฮะก็อาจารย์เอ่อคุณศรีสุวรรณมาติดต่ออาจารย์วิโรจน์ได้พร้อม
นะฮะ ได้เลยเดี๋ยวให้ข้อมูลไป
แต่แต่พอยที่ผมงงเนี่ยคือการที่เราไปซื้อเรือหรือไปจดทะเบียนเรือในในต่างประเทศเนี่ยมันคือการหลบเลี่ยงภาษีเหรอ
มันจิบจ้อยน้อยเรื่องการจดทะเบียนเรือเนี่ยปัญหาคืออย่างนี้ฮะการที่เขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเขาต้องการ
ฮะ
flag of convenience
อืม
ครับ
flag of convenience เนี่ยในกรณีเรือยอชต์เนี่ยนะครับก็คือมันจะทำให้เขาเดินเรือได้สะดวกขึ้น
อืม
ครับ
ง่ายขึ้น
ครับ
โดยไม่ต้องขออนุญาตไปตามที่ต่างๆที่อาจจะต้องมีการขออนุญาตที่ค่อนข้างสลับซับ
ใช่
ครับ
ซ้อน
อืมอืม
นะฮะและเรือยอชต์ลำหนึ่งมันสักเท่าไหร่
อืม
ผมว่าคุณไปดูประเด็นอื่นดีกว่าอย่างเช่นกรณีของ
ครับ
มีนายทหารท่านหนึ่งขายที่
อืม
นะฮะของพ่อตัวเองให้กับเจ้าสัวอีกท่านหนึ่ง
ผมกำลังจะถามเลย
แต่ก็ไปจดทะเบียนกันที่ซื้อขายกันที่หมู่เกาะ Virgin Island อะไรเอ่อ British Virgin Island อะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่า อ่า
อันนั้นน่ะ
เนี่ยแหละ
อันเนี้ย
เป็นเงินมหาศาลภาษีรัฐเนี่ยไม่ได้เยอะ
อันเนี้ย อันเนี้ยผมว่าจะเข้าข่ายมากกว่า
อืม
อืมนะ
คือกำลังจะถามอาจารย์วิโรจน์ว่าที่ควรจะดูเนี่ยให้ดูอะไรบ้างอาจารย์วิโรจน์ก็พูดขึ้นมาแล้ว
อืมอืม
อืม
ว่าเรื่องนี้มีเรื่องอะไรอีกไหมที่ควรจะดูต่างประเทศเนี่ยถ้าไม่นับเรือยอชต์เนี่ยเรือยอชต์ก็ดูไป
ไม่คือซื้อซื้อเรือยอชต์ที่เมืองไทยกับเมืองนอกเมืองไทยมันมีภาษีอะไรมันเนี่ยเยอะไปหมดเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณนั้นอันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหรอกฮะ
อ่าแต่ของเมืองนอกของเมืองนอกมันไม่แพงขนาดนั้นเนี่ย
มันมันมีก็เรื่องหนึ่งนะฮะแต่
อ่าอ่า
ครับ
ผมคิดว่าเรื่อง flag of convenience สำคัญกว่า
อ๋อโอเคหมายความ
ครับ
นะครับ
ว่ามันสามารถไปใช้ ขับไปได้ทั่วโลกอะไรเงี้ยอ่าครับครับ
ในพื้นที่ได้มากกว่าสำหรับเรือยอชต์นะฮะแต่ในกรณีของการซื้อทรัพย์สินการจดทะเบียนบริษัทอะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญกว่า
ครับ ครับ
อันนี้มีข้อสงสัยมากกว่าอ่า
นะฮะ อ่านะฮะอย่างเช่นตอนที่จำได้ไหมฮะมี Panama Papers ที่มันหลุดออกมาแล้วมันมีชื่อนักธุรกิจไทยเต็มไปหมดเลยอะ
ครับ
ฮะฮะ
แล้วทุกคนก็บอกว่าเฮ้ย
มันหลุดมาได้ไง
ไอ้ที่เราทำเนี่ยเพราะว่าเวลาเราเอาเงินดอลลาร์ที่เราได้จากการ ค้าขายเนี่ย
ฮะ
เอากลับเข้าประเทศมันเสียเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้ในต่างประเทศเพื่อให้
อ่า
ครับ
มันเกิดความคล่องตัวในการค้าขาย
ครับ
ครับ
แล้วแล้วปปทอะไรก็หายไปหมดเลยนะฮะ
อืม
ทั้งทั้งที่นั่นแหละครับเขาเรียกว่ากลไกของการหนีภาษีเพราะคุณจะไม่มีวันรู้เลยว่ารายได้ของคนนี้ที่เขาได้จากการค้าขายระหว่างประเทศแต่เงินมันไม่กลับเข้าประเทศแต่มันไปถูกพักไว้ที่อื่นที่มันเป็นสวรรค์ภาษีเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
มันทำให้รัฐไทยเสียรายได้ขนาดไหน
อืมนี่นี่ตรงนี้นี่
อืม
ผมว่าไอ้พวกนี้คุณไปดูฮะ
ต่างหากที่อาจารย์ตั้งคำถามไว้
อ่ะ ไอ เอ็ม เอฟ ก็เคยประเมินไว้สำหรับบ้านเรานะครับสิ่งนี้เราเรียกมันว่า
ครับ
tax leak นะฮะ
อืม
ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ของไทยเราเนี่ยนะฮะซึ่งถือว่าสูงไหมถ้าคือผม
ใช่ สูงมาก
สูงมากใช่ไหมอ่า
สูงมากพูดง่ายก็คือเงินที่ประเทศควรได้ ซึ่งมันได้มาจากการใช้ทรัพยากรหยาดเหงื่อแรงงานใช่ไหม
ครับ
ครับ
ครับของคนในประเทศเนี่ยกลับกลายเป็นว่าภาษีที่ควรเก็บจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจส่วนนี้เก็บไม่ได้
สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าถูกเก็บไว้ที่อื่น
อืม
อืม
นะ <laughs> คุณศรีอะไปดูนั้นนะ
โอ้
ช่วย
ไป
ครับ
ดูหน่อย
ดูนั้นนะ
ครับ